คำอ่านจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ด้านที่สาม อ่าเริ่มค่ะ
เมืองตีนนอนเมืองสุโขทัยนี้ มีตลาดประสาน มีพระอาสนะ มีปราชญ์มีป่าหมากพร้าวป่าหมากลาง มีไร่มีนา มีถิ่นฐาน มีบ้านใหญ่บ้านเล็ก เมืองหัวนอนเมืองสุโขทัยนี้ มีกูดีมีหารผูกคู อยู่มีสลีพง มีป่าพร้าวป่าลาง มีป่าม่วงป่าขาม มีน้ำโขงมีพระขพุงหิน เทพดาในเขาอันนั้น เป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ ขุนผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้ และไหว้ดีผีถูกเมืองนี้เที่ยงเมืองนี้ดีผีไหว้บ่ดี ผีบ่ถูกผีในเขาอันบ่คุ้มบ่ เมืองนี้หายหนึ่งสองหนึ่งศกปีมะโรงพ่อขุนรามคำแหง เจ้าเมืองศรีสัชนาลัย สุโขทัยนี้ปลูกไม้ตาลมิได้ สีเข้า ให้ช้างกระดานหิน ตามไม้ตามนี้ วันเดือนดับเดือนถูกแปดวัน วันเดือนเต็มเดือนบ้างแปดวัน ถูกถูก ขึ้นหน้าเหนือกระดานหิน สู่ทำแก่
ไหน สูตรธรรมแก่ สูตรธรรมแก่ ฝูงถ้วย จำศีล ทิวใช่วันสูตรธรรม พ่อขุน
รามคำแหง เจ้าเมืองศรีสัชนาลัย สุโขทัยนี้ ขึ้นนั่งเหนือกระด หิน ให้หุงถ้วย
ลูกเจ้าลูกขุน ฝูงถ้วย
บ้านถือเรือน
กัน
วันเดือนดับเดือนเพ็ญ
ท่านแต่งช้าง กาลพัดและยาง
กาลพัดและยาง
เทียนย่อมทองงา
หวาน
รูจาครี
พ่อขุนรามคำแหง ขึ้นไป
ขึ้นขี่ไป
ขึ้นขี่ไป
นบพระ
อรัญญิก
แล้ว
เข้ามา
จาริกอันหนึ่ง ชะเลียง สถาบกไว้
ด้วยพระศรีรัตน
ทาดุ
จาริกอันหนึ่งมีในถ้ำชื่อถ้ำพระนารายณ์อยู่
ฝั่งน้ำสำพาย
จาริกอันหนึ่งมีในถ้ำ ไม่ว่างเปล่าตามนี้มีศาลาสองอัน อันหนึ่งชื่อศาลาพม่า
พม่า
พม่า อันหนึ่งชื่อ
พุทธศาลา
พุทธศาลาคดานหินนี้ชื่อ มี สถาโบกไว้หิน ทั้งหลายเห็น
อ่ะ ด้านนี้จะยากหน่อย โอเคค่ะจบค่ะ